สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดได้หลายประเด็นนะฮะเกี่ยวกับอาชีวะนะครับผมนะครับ เมื่อกี้ก็ลองไลฟ์สดนะว่า มันติดขัดหรือเปล่านะฮะ ภาพเสียงชัดเจนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยฮะได้หลายประเด็นนะครับผมนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ คดีของผมนะเกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมืองนะครับ สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดในหลายประเด็นแล้วก็ความจริงนะฮะที่บางท่านอาจจะไม่รู้อาจจะรับข่าวสารจากคนอื่นมานะฮะ นะครับอาจจะไม่เข้าใจ เบื้องลึกจริงๆของอาชีวะนะครับ แล้วก็หลายๆเรื่องนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ออกมา นั้นวันนี้ก็มาพบกับพี่น้อง ก็ หายไปนานนะจากการกักตัวนะครับสวัสดีค่ะ นะครับ ไม่เป็นไรครับผมสวัสดีค่ะหมู่อาร์มอันเฟนเพื่อนที่เอาข้อสารหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับผมนะครับ วันนี้มาร่วมพูดคุยกันนะครับ ชัดเจนนะครับผมนะครับ เรื่องนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรื่องคดีของผมนะครับ เดี๋ยว วันที่27นี้วันอังคารนะฮะที่27เมษายนนะครับ ผม ต้องไปพบ พนักงานสอบสวนนะฮะเบื้องต้น เขาจะส่งสำนวนคดีผมเกี่ยวกับการชุมนุมนะฮะ ส่งให้ อัยการนะฮะ นะครับผมนะเพื่อส่งว่าส่งฟ้องศาลหรือไม่นะครับ ก็ ที่สน.นางเลิ้งเวลา 10 โมงนะฮะ วันอังคารที่27เมษายน 2564นะฮะ 10 โมงเช้าที่สน.นางเลิ้งนะครับ และพบกันนะครับผม นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะฮะที่เป็นห่วงผมนะฮะแล้วก็ให้กำลังใจตลอดมานะฮะ แล้วผมเหลือ เวลากักตัวอีก1วันครบกำหนด14วันนะฮะ ผมก็จะออกไปเช่นเดิมครับแล้วก็ จะออกไปพูดความจริงในหลายเรื่องเช่นเดิมนะฮะ แล้วผมตอนนี้ ผมยังแข็งแรงดีอยู่นะฮะไม่มีการติดเชื้อโควิดนะฮะยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ ยังออกไปไล่ยังออกไป ด่าพี่ตู่ได้ต่อนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สอง มีเคสน้องอาชีวะที่ถูกยิง นะครับ ที่เสาชิงช้านะฮะเมื่อ ม็อบของรีเดมนะฮะ แล้วน้องถูกยิงนะครับแล้วอาการสาหัสตอนนี้ที่ เป็นแผลกดทับแล้วก็ ช่วงล่างที่น้องบาสนะที่ขยับไม่ได้นะฮะเหมือนเป็นน่าจะเป็น ครึ่งตัวนะฮะแล้ว ทาง น้องบาสนี่อยู่อาชีวะ ฝั่งธนนะครับ ทางผมนะผม ครั้งแรกผมเบื้องต้นผมก็ได้โพสต์ช่วยรับบริจาคให้น้องบาสแต่ในบัญชีของแม่น้องบาสนะไม่ใช่บัญชีผมนะฮะ ผมโพสต์ช่วยน้องบาสไปในหน้าเพจผม นะโพสต์รับบริจาคให้น้องบาสในชื่อบัญชีของแม่น้องบาสโดยตรงนะครับ ตอนนั้น และตอนนี้อาการของน้องบาสก็ได้หนักขึ้นนะครับมีแผลกดทับนะฮะเพราะขยับไม่ได้นะครับตอนนี้แม่เขาก็เหมือนช่วยดูแลอยู่นะครับแล้วค่าใช้จ่ายมันต้องมีแน่นอนนะครับ ทางกลุ่มผมนะฮะอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเนี่ย เราก็ได้ช่วยกัน สมทบทุนนะฮะคนละเล็กคนละน้อยเท่าที่เราทำได้นะครับเบื้องต้นนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลัง รวมทุนของกลุ่มพวกเรากลุ่มอาชีวะพวกเรานะเพื่อไปช่วยเหลือน้องบาสนะครับ ทางกลุ่มผมก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องบาสนะครับและแม่น้องบาสนะครับผมนะครับ ผมพูด เบื้องต้นว่า อาชีวะนะครับ ที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับมีหลายสถาบัน มีหลายกลุ่มนะครับ สุดแล้วแต่ที่ออกมาเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะถูกใจใครไปซะทุกอย่างนะครับแต่เราไม่เคยมาทะเลาะกันเองนะครับ เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันในนามเพื่อน อาชีวะด้วยกันนะครับ ถ้าใครไม่รู้ลึก หรือรู้ใจอาชีวะก็อย่าเอาไปพูดหรือ ไปติ ฉินนินทาต่างๆหรือไปคิดเองเออเองนะครับ เพราะ พวกเรา อาชีวะเนี่ยที่ออกมาสู้กันเนี่ยครับเราไม่เคยทิ้งกันนะฮะไม่ว่าสถาบันไหนหรือว่าเคยเป็นศัตรูกันเราก็ช่วยเหลือกันเพราะเราคือเพื่อนร่วมอุดมการณ์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวทางกลุ่มผมก็ตอนนี้กำลังรวบรวมทุนนะฮะคือเงินที่รวมเนี่ยเป็นเงินส่วนตัวของพวกผมนะครับ เงินผมเองเราช่วยกัน สมทบ ก็มากน้อยก็สุดแล้วแต่ของแต่ละคนนะครับนั่นคือน้ำใจของเราที่ช่วยเหลือเพื่อนอาชีวะด้วยกันนะครับ แล้วเราจะนำเงินนี้ไปมอบให้กับแม่น้องบาสนะครับผม แล้ว นะครับ ประเด็นต่อมานะครับ เรื่องที่ผมโดนคดี ทุกคดีเกี่ยวกับการชุมนุมนะฮะ ผมไม่เคย ไปขอร้องอ้อนวอนให้ใครมาช่วยคดีผมนะครับ นะ แล้ว มีบางคนนะฮะ เอาไปพูดว่าจะไม่ช่วยผม อย่างง้นอย่างนี้ ก็สุดแล้วแต่ของคุณนะครับผมไม่เคยไปขอร้องให้มาช่วยผมนะฮะ ตั้งแต่วันแรกผมออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยกับพี่น้องอาชีวะของผมเนี่ย ผมไม่เคยไปอ้อนวอนขอใครว่าเฮ้ยเวลาผมโดนคดีต้องมาช่วยผมนะผมไม่เคยพูดครับนะ และผมออกมาสู้เนี่ยผมน้อมรับ ในภายภาคหน้าที่จะเกิดอะไรขึ้นกับผมนะฮะ อย่ามารู้ดีกว่าผมนะฮะ นะครับ ถ้าไม่ช่วย เรื่องคดีผมนะฮะไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดเยอะครับนะครับเพราะมันตัวผมเองนะครับ ผมจะโดนกี่หมายคดีก็ตัวผมนะฮะนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับคนที่กำลัง เอาเรื่อง ผมไปพูดเกี่ยวกับคดีผมนะว่า ไม่มีคนช่วยหรือจะไม่ช่วย อันนั้นเรื่องของคุณผมไม่ได้ไปขอร้องให้คุณมาช่วยผมนะฮะนะครับชัดเจนนะครับ เห็นไลฟ์สดผมแล้วก็ฝากให้คิดนะครับผมคนจริงพูดจริงนะครับ นะ ผมไม่พูดเยอะนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ แล้ว ผมจะบอก ต่อไปนะฮะ มีบางท่าน นะครับ ไปพูด ว่าออกตัวให้อาชีวะนะฮะ ถ้าไม่รู้ดีอย่าพูดแบบนี้นะฮะนะครับ ฟังผมดีๆนะ ตั้งแต่อาชีวะออกมาเคลื่อนไหวตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะเรามาเพื่อ ดูแลน้องๆนักศึกษา พี่น้องประชาชนนะครับ แค่นั้น นะครับและผมเนี่ย ผมก็กล้าที่จะเป็นกระบอกเสียงกล้าพูดกล้าแสดงออก นะฮะว่าเราต้องการทำอะไรต่อนะครับ และก็ไม่ต้องรู้ดี ไปกว่าพวกผมนะฮะ กลุ่มอาชีวะเราเนี่ย ผมจะบอกอะไรให้นะ ผมก็ร่วมต่อสู้กับพี่ๆเข้ามาเรา รวมกลุ่มกันนะฮะเป็นครอบครัวเป็นพี่น้อง ไม่มีใครสั่งใคร ผมไม่เคยไปสั่งพี่คนไหนในกลุ่มอาชีวะที่เราก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย เรารวมกลุ่มกันมาเนี่ยเป็นชื่อกลุ่มว่าอาชีวะพิทักษ์หรือว่าอาชีวะเพื่อประชาธิปไตยหรือว่าฟันเฟืองต่างๆเนี่ย รวมกลุ่มมาแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็มีความคิดของเขาเขามีความเป็นพี่เป็นน้องของเขา นะฮะ ถ้าคุณไม่รู้จริง ถึง ก้นลึกของอาชีวะเนี่ยนะไม่ต้องพูดเยอะนะครับไม่ต้องออกตัวแทนพวกเรา เราไม่เคยไปขอร้องให้คุณมาออกตัวแทนพวกเรานะครับ ฟังดีๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรหรือทำอะไรก็ทำเลยฮะอย่าเอาอาชีวะไปเกี่ยวข้องนะครับเพราะเรามีจุดประสงค์ชัดเจนนะครับ และการที่พวกผมเนี่ย อาชีวะมารวมกลุ่มกันเนี่ยออกมาต่อสู้เนี่ยนะครับ เราสูญเสียมาโดยตลอด นะครับเราก็ไม่เคย ไปอ้อนวอนให้คุณมาช่วยนะฮะเพราะเราช่วยกันเองก่อนนะฮะ แล้วไม่ต้องพูดว่าออกตัวให้อาชีวะไม่ต้องพูดนะฮะนะครับพวกผมอยู่กันแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อน นะครับ และพวกเราจะไม่ให้ใครเนี่ยมาครอบงำ มาสั่งเราหรือว่าใช้เราเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับ และ ข้อเรียกร้องผมก็ยังเหมือนเดิมเช่นเดิมนะฮะ ไม่ว่าคุณ จะคิดยังไงกับอาชีวะหรือทำอะไรกับอาชีวะผมบอกไว้เลยว่าพวกผม อยู่กันแบบพี่น้องพ้องเพื่อนนะครับ เรา อาชีวะเราอะนะครับตั้งแต่วันแรกมาเราต่อสู้มาเรามีการสูญเสียเรามีการเจ็บ นะครับ มีอาชีวะหลายคนถูกกระทำถูกยิงนะครับบาดเจ็บหลายคน และ อาชีวะก็อยู่ในกลุ่มผมที่ผมดูแลที่ถูกยิงก็หลายคนนะครับ ผมถึงบอกว่า เราขอบอกว่าบอกให้พี่น้องนะประชาชนได้ฟังว่า ให้พี่น้องมั่นใจและเชื่อใจของอาชีวะว่าเราไม่มีวันหันหลังให้กับพี่น้องแน่นอนเรายังยืนหยัดต่อสู้เคียงข้าง กับน้องๆนักศึกษาและประชาชนเช่นเดิมนะครับ และฝากบอกถึง บุคคลหลายบุคคลนะที่พยายามเคลมเครดิตของอาชีวะ นะครับทุกอย่างนะที่เอาไปพูดนะทุกอย่างนะครับ พวกผมเนี่ย เรามี จุดยืนชัดเจน แล้วเวลาพวกผมเนี่ยจะทำอะไรหรือเคลื่อนไหวเนี่ย เราคุยกันเรามีการลงมติกันนะครับ ผมไม่เคยไปสั่งให้ใครทำตามผม ในกลุ่มอาชีวะเราไม่เคยสั่งใครสั่งใคร และไม่มีใครมาสั่งผมนะฮะ เรา อยู่แบบพี่แบบน้องแบบครอบครัว เราเคลื่อนไหว กันแบบเป็นมติ ของอาชีวะเรานะครับ ก็ไม่ต้องสนใจหมาเห่าครับผมแค่มาชี้แจงนะครับ ก็ผมเหลือเวลาอีก1วันนะฮะเดี๋ยวพบกันนะครับ ก็ยังคิดถึงบรรยากาศชุมนุมอยู่นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พวกผม หรือตัวผมเองเนี่ยผมไม่ต้องการไปรู้จักกับคนใหญ่คนโตหรือว่านักการเมืองใดๆทั้งสิ้นผมไม่ต้องการ นะครับ พวกผมเนี่ยและตัวผมเองเนี่ยผมต้องการแค่ออกมาทำกันแค่นี้นะครับ คือวันแรกเรามาเนี่ยก็อย่างที่เห็น นะครับอาชีวะมาเป็น มาดูแล ความปลอดภัยหรือเป็นรั้วนะครับให้น้องๆนักศึกษาประชาชนตลอดที่ผ่านมาหรือว่าพี่น้องเรียกว่ากาดอาชีวะนะครับ จนวันนี้ไม่ว่าพวกผมเนี่ยจะอยู่ในสถานะไหนนะครับเราก็ยังเป็นเช่นเดิมนะครับเราไม่เคยทิ้ง ประชาชนนะครับ ผมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินพวกผม นะขอให้ดู สิ่งที่ผมทำและพี่น้องของผมทำนะครับ พวกผมเนี่ยที่รวมกลุ่มกันเนี่ยอาชีวะเราคุยกันว่าที่เราออกมาอยู่ตรงเนี้ย ทุกคนมีเสี่ยง ที่จะโดนคดีกันทุกคน ไม่ใช่ผมคนเดียว ทุกคนที่ออกมาต่อสู้นะอาชีวะที่รวมกลุ่มกันมาเนี่ยทุกคนพูดว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเรามีความเสี่ยงเท่ากัน มีความเจ็บเท่ากันความเสี่ยงความตายเท่ากันและเสี่ยงโดนคดีเท่ากันนะครับ ดูที่ว่าใครจะโดนก่อนอย่างผม โดนคนแรกไม่เป็นไรครับผมนะผมก็ยังสู้ต่อนะฮะเราก็ไปต่อสู้คดีในชั้นศาลนะครับสิ่งที่เราทำ เราไม่ได้มาฆ่าใครตายนะครับเราแค่ออกมาพูดหรือมา ทำกิจกรรมทางการเมืองนะครับ สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ผม ไม่ได้มาไลฟ์สดนานนะนี่ก็เพิ่งมาไลฟ์สดวันแรกในรอบไปหลายวันนะครับ ก็มีพี่น้องหลายหลายท่านหลายคนนะก็ inbox มานะครับแล้วก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะครับแล้วก็เป็น ให้ความห่วงใยผมขอบคุณครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะฮะตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้ก็ ให้ กำลังใจผมตลอดมาและให้ความห่วงใยผมตลอดมาถามไถ่ตลอดมานะครับอันนี้ขอบคุณมากครับ ไม่ว่าผมจะโดนกี่หมายกี่คดีนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมนะฮะก็ปล่อยให้เป็นกระบวนของกฎหมายไปนะครับผมก็ยังขอต่อสู้ต่อนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ <coughs> สวัสดีครับผม อีกไม่กี่วันอาจจะ พบผมใน สถานที่จัดกิจกรรมก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวพบกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอบคุณครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะอยากช่วย น้องบาสนะอาชีวะที่ถูกยิงนะฮะแล้วอาการหนักสาหัสอาการหนักอยู่ครับตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลพระราม 9มีแม่เขาดูแลอยู่ถ้าพี่น้องท่านไหนอยากช่วยนะครับก็ติดต่อ สมทบทุนได้นะครับ ที่บัญชีแม่น้องบาสนะครับ นะ สวัสดีค่ะหาดียังครับ ผมยังแข็งแรงยังไม่เป็นอะไรครับผมนะครับ พอดี ตึกที่ผมเคยอยู่มีคนติดโควิดผมก็เลยกักตัวเพื่อความสบายใจนะฮะนะครับตอนนี้ก็ครบกำหนดแล้วนะอีก1วันนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ยังแข็งแรงดีนะแข็งแรงดีครับ ไม่ได้ติดเชื้ออะไรนะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ สวัสดี ก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไร นะครับมากครับแค่ออกมาชี้แจงบางเรื่องนะครับ แล้วก็ผมเบื้องต้นนะใครที่เข้ามารับชมย้อนหลังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เบื้องต้นผมก็มาชี้แจงเรื่อง ผมโดนคดีเกี่ยวกับการชุมนุมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวบอกไปแล้วว่าวัน ที่ผมต้องไป สน.นางเลิ้งนะฮะวันอังคารนี้นะฮะวันที่27วันอังคารนี้ผมต้องไปสน.นางเลิ้ง 10 โมงนะฮะไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อเขาจะส่งสำนวนให้อัยการสั่งฟ้องนะครับ นะฮะ แล้วก็ เรื่องของน้องบาสนะครับผมได้ชี้แจงไปแล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็เรื่องของอาชีวะนะครับผมได้ชี้แจงไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ยังไงนะครับ ในวัน ข้างหน้านะครับ ก็ถ้าเจอผมก็ ที่ชุมนุมก็ทักทายกันได้นะครับ ดีจ้าดีครับพี่ไอคำสวัสดีครับผม ก็ก่อนจบไลฟ์นะครับผมก็ขอให้ทุกคน ดูแลตัวเองนะครับ ก็ขอให้ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ วันนี้ผม ไม่ได้มา ไลฟ์ด่าลุงตู่หรือว่าลุงป้อมนะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้ตอนไป ได้มีโอกาส ได้ขึ้นปราศัยนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับจัดเต็มแน่นอนนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ และก็ขอบคุณ หลายเพจนะครับหลายเพจ ขอบคุณ เพจพี่อ้อนะ ขอบคุณพี่อ้อนะพี่อ้อนี้เขาจะมีเพจพี่อ้อ อีอ้อปากจัดนะครับขอบคุณเพจพี่อ้อนะครับที่ ให้ความช่วยเหลือนะครับกำลังใจ กับอาชีวะนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ แล้วก็เพจอื่นๆนะครับ ก็วันนี้ก่อนจบไลฟ์นะฮะนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ และพบกันนะครับ สวัสดีครับ